เมื่อมีของมาลงใหม่เราทำอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นเราก็ดูก่อนว่าเดิมเนี่ยเรามีเบอร์อะไรที่วางอยู่นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปหาเบอร์ที่มันขาดแกะๆไว้อย่างนี้ แล้วก็เก็บเชือกค่ะ reuse นะประหยัดลดโลกร้อน แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาตัวที่เราขาดนะคะ เบอร์ที่เราขาดเนี่ยเอามาเรียงไว้ เบอร์ละสักประมาณสามคู่นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ล้นตะกร้า แล้วก็มีให้ลูกค้าหยิบได้สะดวกเลย ไม่ต้องรอเรานานนะ เราก็จะเติมไปเลยนะคะ จากซ้ายไปขวา ตั้งแต่เบอร์สี่ถึงเบอร์สิบสามเลย หลังจากนั้นเราก็มาเรียงเรียงเรียงเพื่อที่จะเก็บเป็นสต็อก อันนี้มีสีดำสีเดียว ร้านอยู่หน้าองค์พระนะคะ ติดถนน เปิดทุกวันเลย แปดโมงสิบห้า ถึง หนึ่งทุ่มครึ่งค่ะ สั่งออนไลน์หรือ เดลิเวอรี่ ก็ได้